เฮ้ย กวางตัวเบอเริ่มเลย
ขอจะขาได้ไหม
ตอนนี้เราไปไหนกัน ท่ากระบากครับ ไปท่ากระบากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะเราหน้าหนาวเราไม่เที่ยวเราเที่ยวหน้าฝน เราท้าทายกันมากว่าเนี่ยฝนตกเนี่ยเราจะไปกางเต็นท์นอนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเราจะเป็นยังไง แวะซื้อเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้ฝนโหมาแรงมาก ใกล้จะถึงสถานที่ที่เราจะไปแคมป์กันแล้ว แต่ว่าฝนตกครับ มีน้องนั่งข้างหลังมา2 คนก็เลยแวะพัก มีรถ
ข้างไหนซ้ายขึ้นบนนะ
ได้หมด ซ้ายข้างบนดีกว่าโอ้โหดูสถานที่แคมป์ของเรานะครับ อ๋อ อันนี้ก็นอนบนเต็นท์หลังคาเลย อ๋อวันนี้มีน้ำตกไหลค่อนข้างที่จะมีน้ำนะครับงวดที่เรามากันน้ำไม่ค่อยมีนะ ว้าว ชุ่มฉ่ำครับวันนี้ เราอยู่แถวรถเลยไหมหรือจะเอามุมนี้เลยนอนฟังเสียงน้ำตกดีกว่า ไงว้าวไหมครับวันนี้เชฟทิวโอ้สุดยอด แล้วก็ลุงช้างนะเป็นครั้งแรกของลุงช้างนะครับ ระวังเละบอลเละตรงนั้นเละ ตรงไปตรงหิน พบกันอีกนะครับ เรากลับมาที่ท่ากระบากวันนี้ไม่กลัวฝนด้วยดูสิคนจะมาแคมป์อ่ะ ไงสู้ไหม สู้ไหมวันนี้ไหวนะมาถึงที่แล้วว่าไงตอนนี้นี่หัวหน้าทิพย์ ชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำ
เป็นบรรยากาศเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง หยิบยังไง
เย็นที่วุ่นวายอีกวันหนึ่ง
อ๋อว่าจะหั่นกลาง
สู้ไหมครับ โอ้มาเอาตัวเองมาทำไมจากผู้นักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเหรอ
ก็นี่
สุดยอด
ในชีวิต จะได้รู้
ที่นอนของ ช่างยศ สบายอยู่แล้ว ดูของกับข้าวกับปลา
เอาหม้อมาดิเทน้ำหน่อย
ว่าไงน้องแมม หนาว ติดไหมไฟอ่ะ
ติดต้องได้กินครับ
ได้กินต้องได้กิน
ทำอะไรอยู่คนเดียว
นอนแล้ว
อาร์ตเอาชุดมากี่ชุด โอ้เปียกเรียบร้อยแต่นอนได้ครับนอนได้นอนเรามี ที่นอนเป่าลมกันมาทุกคนเลย
ได้กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
เป็นไงเนาะนี่
กินได้ก็กินได้ค่ะ
ลาบหมูลาบหมู เอาอะไรครับ อ๋อ
ไปเต้นไม่ได้เพราะว่าจะต้องรู้เลข
หาแฟนคลับ
ไอ้แก๊สอะ แก๊สมาจอแต่เรา
ดูได้อยู่
ช้างเนื้อย่างเหรอวันนี้ครับ
ครับผมย่างครับ
แล้วเนื้อ เนื้ออยู่ไหนอ่ะ อ๋อ คุยกับเขามั่งหนูแมม
มันเล่นงานฉันแล้ว ฉันว่าแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปใส่เดี๋ยวมา รอมันอุ่นร้อนมันเหลือชุดเดียวอ่ะ
วันนี้วันเล่นไทยแข่งพอดี เอายัง
ขึ้นมาได้ครับ ลุกเทียคัสเตอร์มาดูเซตโคกานี่ยกมาสาวอาสไมเออร์ไทยรองขึ้นมาได้ครับ
เป็นไงอ่ะทำไมเงียบอ่ะ เขาได้ เราจะหุงข้าว จริงๆไม่น่าจะหุงมากไม่มีใครกินมากข้าวเนี่ย
เฮ้ยกิน
อ๋อกินกิน
โอ้เสียงมาเลยเสียงมาเลย
ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะเรามาซื้อเอาข้างทางกิโลนึง แล้วก็เสร็จแล้วเราจะคั่วไก่ใช่ไหมก่อน
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า หน้าตาข้าวจะเป็นจะกินได้ไหมจะสุกหรือจะดิบหรือจะไหม้ สุกแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกัน หุงเตาแก๊สนะครับ แจ๋ว ยอด
โอ้สะกิดกิน
วันที่แล้วก็มารับเราแล้วเนี่ยวันนี้ก็มาอีก กินมาให้กิน เดี๋ยวตอนกลับวิ่งไปส่งถึงปากทางนู้นไปเคลียร์หมาข้างทางให้ นี่ สุดยอดนะกำลังเด้งๆเลยนะครับ มีเดียม โอ้ยนี่คั่วไก่ครับผมกำลัง ผัดเผ็ดไก่บ้าน
แล้วเขาไม่ลืมด้วยนะ
ไอเนี้ย
เสื้อนี่
เฮ้ยเสื้อสวยเสื้อสวย
หนูไม่ได้ไปแล้วนะพี่
ว่าไงครับท่านประธาน ท่านประธานต่อข้าวแล้ว เนี่ยนะครับ แคมป์หน้าฝนต้องมีนะครับที่นอนเป่าลม ไม่งั้นหลังเปียกแน่นอน เธอเสียใจ น้ำมือของฉัน โอ้โหบ้านนั้นตื่นโคตรเช้า ตื่นโคตรเช้าเลยครับพาลูกเล่นน้ำแต่เช้าเลย เล่นน้ำตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนนะครับ อากาศดี เย็นสบายทั้งคืนเลยครับ มีคนนั่งเฝ้าของนะครับไม่ได้นั่งเฝ้าของหรอกแต่ว่าไม่อยากนอนเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวไม่คุ้มมาเที่ยวก็เลยเอาให้คุ้มนี่ไงเนี่ยคนเนี้ยอยู่ยันเช้าเนี่ยคนเนี้ย
สากอยู่ไหนสาก
สองคนเนี้ยอยู่ยันเช้า ทำกับข้าวกันมา
เป็นพ่อครัวด้วย
โอ้ยคั่วไก่เราเหลือเยอะเลยผัดเผ็ดไก่บ้าน
หนูไอ้นี่ขึ้น
เดี๋ยวเรา ผัดเผ็ดเนื้อ
เอาล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างนะเออ
อร่อยอร่อยผู้ประสบภัยครับไม่มีที่อยู่อาศัยเมื่อคืนเนี่ยนอนในรถนะครับหัวหน้าคณะทัวร์ของเรา
เออนะไอ้อัศวินไม่ยิงกับการนอนเดี๋ยวถ้ามีลูกกระถีบจุดแม่งไฟนู่นนะ
<laughs> เฮ้ยไม่ไหวมั้ง มั่วนะ
เอาจริงไม่นอน2 คืนนะ
โอ้ยเกินไป
มีด่านตำรวจอยู่เนี่ย
เสยเอาตรงไงกัปตันอิ่มไหมครับ เข้าออกเข้าออกเต็นท์เป็นว่าเล่นเลยเนี่ย พรุ่งนี้นอนพรุ่งนี้นอน
กันตั้งแต่ตอนไหน
ของข้าวครับข้าวเช้า ลืมเช็คข้าว ไปเช็คอยู่ไหนครับเช็คให้เรานี่แหละ
เดี๋ยวเอา
หนาวไหมเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เย็นสบายเลยเนาะ <laughs> เย็น เฮ้ย กวางกวางตัวเบอเริ่มเลย เฮ้ย กวางกวางตัวเบอเริ่มเลย
ยังไงเสียงมันร้อง ยังไงตัวมันร้อง
เห็น
กลัวมันวิ่งเขาเต้นเด็
เฮ้ยมีกวางเฉยเลย
สงสัยหาเพื่อนหาหมูหรือเปล่า เองเก่งมากๆเลย
ข้าวเช้าเวลามาแคมป์จะอร่อยเสมอครับ เล่นน้ำกันครับ น้ำเย็นมาก เขามาแล้วครับเขามาแล้ว3 วันอาบน้ำที
เองแล้วเมื่อหลังมันจะมานี่ จะเดินมา
ถ้ามันแรงตรงนี้มันลึก
ตั้งนี่ก็ใหม่แล้ว
มีความสุขจังเลย ฝูงผีเสื้อ ที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะครับ ก็เวลามาเที่ยวนะครับเอาอะไรมาก็เอากลับ ให้หมดด้วยนะครับช่วยกันรักษาความสะอาด ธรรมชาติจะได้สวยงามตลอดไปนะครับ ประทับใจมากครับตอนมาเราก็กังวลนะเพราะว่าฝนมันตกแรงมากแล้วก็ตลอดทางเลย แต่พอมาปั๊บเรารีบกางพอดึกๆก็ไม่มีฝนละ เช้าๆบรรยากาศดีมากวิวสวยครับอากาศ เย็นสบายเข้ามาไม่ลึกนะครับถ้าจับ GPS มาที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากก็ไม่น่าจะไกลนะครับจากตัวเมืองก็ประมาณ 40-50 กิโลสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ทีมงานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับรบกวนช่วยกดติดตามช่องช่างยุทธสตอรี่ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ